กินยาไปก็ไม่หาย เพราะว่าคุณไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ หลายๆ คนนะครับเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมามากกว่า 1 ครั้งนะครับทั้งๆที่กินยาไปแล้วทั้งๆที่มันก็ต้องรักษาสิแต่ทำไมมันกลับมาเป็นอีกล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุครับ เพราะว่ายาแค่ฆ่าเชื้อแต่ไม่ได้ฟื้นฟูร่างกาย และก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยครับ ยาฆ่าเชื้อที่เรากินนะครับมันจะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ช่วยในการฟื้นฟูกระเพาะปัสสาวะเลย ไม่ได้ช่วยฟื้นฟูจุลินทรีย์ในลำไส้เลย ไม่ได้ช่วยฟื้นฟูอะไรเลยครับ ร่างกายเราอ่อนแอเหมือนเดิม เชื้อมันก็กลับมาเป็นอีกครับ แถมเรายังทำพฤติกรรมเหมือนเดิม กินน้ำน้อย อั้นปัสสาวะทำความสะอาดผิดวิธีอยู่นะครับทำแบบนี้มันจะหายได้อย่างไรล่ะครับ และที่สำคัญเลยนะครับลำไส้เคยฟื้นฟูไหมลำไส้ของเรานะครับมีภูมิคุ้มกันทางร่างกายอยู่ถึง 70%เลยนะครับ ถ้าลำไส้ของเรารวน ถ้าลำไส้ของเราสุขภาพไม่ดีนะครับ แบคทีเรียต่างๆ ก็จะเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย ติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็คือเตรียมร่างกายให้ต่อสู้กับเชื้อได้ตลอดเวลาครับ เสริมสารอาหารพวกซิงค์ บาซิลัส ยีสต์กลูต้ากลูแคนนะครับ สารสกัดจากมากิเบอร์รี่ หรือว่าทานผลไม้ที่มีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็ปรับพฤติกรรมครับ อย่างเช่น ไม่อั้นปัสสาวะ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ รักษาความสะอาด หรือว่าใครนะครับอยากฟื้นฟูร่างกายด้วยวิตามินนะครับ ซึ่งปลื้มรวมมาให้แล้วครับ ก็คือวิตามินตัวเพอร์แคปตัวนี้ครับ ซึ่งวิตามินตัวเนี้ยรวมมาให้แล้วครับทั้งซิงค์สารสกัดจากมากิเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ ยีสต์กลูต้ากลูแคน บาซิลัสต่างๆนะครับ รวมมาให้ในวิตามินตัวนี้แล้วครับ ซึ่งวิตามินตัวเนี้ยจะเข้าไปช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรากำจัดแบคทีเรีย และก็ฟื้นฟูภายในที่แท้จริงแล้วครับ ใครสนใจตัววิตามินนะครับ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาหาปื้มได้เลยหรือว่าคอมเมนต์คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับ